เอาล่ะทุกคนผมกลับมาอยู่โรงเรียนนี่แบบที่แบบเดิมแล้วครับ วันนี้ผมมาเล่นครั้งที่สามวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นตั้งนานแล้วนะ โอเค งั้นมีมีใหม่ อ่าไม่ใช่ตรงนี้สิ มันต้องกดตรงนี้ มีมีมเหรอเนี่ย กูจำได้ กูรู้จักคำคำที่เขาพูดว่า six seven กูรู้จักมีมนี้ <coughs> กูไปดูมาแล้ว เขาพูดว่ามีโอด้วย
I bought a property in Egypt, and what they do for you is they give you the property.
ทำไมมึงพิมพ์แชทเนี่ย เอาแล้วครูโมโห
Chicken jockey.
เอาแล้วครูเชียครูมาร้องใส่กูหาแม่มึงไงแต่แต่ว่าแกแต่มีอิตาเลียนเบลอดด้วย โอ้แม่ก็เนี่ยแบบนี้ก็ใช้ก็ได้ใช้ได้สิ อืม แต่แบบนี้ก็ฉันจะใช้ ว้ายยังมีรางวัลเล่นด้วยนี่ว่า โอเค กดปิด ตรงนี้ก็ยังมีมีเลยโอ้แม่งเหล็กตกใส่หัวมันเบนเลย <laughs> เฮ้ยฉันยังไม่รู้เลยว่ามันทับทองทำบ้าอะไร เอากูเลยกูเลยได้อ้อยสแนปนิ้วก็ได้ด้วย มากูกินเบอร์รี่เชี่ยอะไร กูเคี้ยวหมากฝรั่งในห้องดีกว่า เฮ้ยสปากิจิไอจะทำอย่างนั้นที่เราสิ
Yippee!
โอเค งั้นนะฉันอยู่ในห้องเรียนมาตั้งนาน แม่งมึงมาร้องอะไรเยอะขนาดนั้นวะ มันขนาดนั้นเลยหรืองั้นกูก็ต้องกูก็ต้องทำเป็นหัวเราะ กูก็ Sprunki JR คุณตลกกันเหรออือเอาแล้วมึงไปพังโต๊ะแล้วเนี่ย ขอโทษครับ โอ้เฮ้ยแต่ฉันรู้ว่าชอบผู้หญิงในคนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะฉันเป็นผู้ชายฮะอินใครใครว่าเราเป็นผู้หญิงคนนั้นเป็นเกย์อืมมึงอย่าพูดเลย เอาแล้วเซงั้นก็ต้องหัวงั้นก็ต้องกรีดร้องกัดนี่ Sprunki JR ทำไมคุณถึงกรีดร้องโอ้ย เอาแล้วชิบหายมึง เสียงอะไร บ็อกเซอร์ก็เคยเชี่ยมึงก็ มึงก็เหลือเชื่อเกินไปแล้วเนี่ย มึงก็เหลือเชื่อเกินไปแล้ว โง่นะมึง มึงพูดไปโง่ทำไมเนี่ยอ๋อ กู กูไม่กันแล้วฉัน ฉัน ฉันไม่ ไม่จริง งั้น งั้นเราจะทำอะไรดีงั้นกู กรีดเอา ทำกันบ้านทำเองงานมึง หมีอ่า วิตามินซี ดีวิตามินดีสิ โอเคถูกหรือเปล่า Sprunki JR กันบ้าง การบ้านฉันผิดนี่หว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำไง เอา เอาคุณมองอะไรกรีนบีน โอเคงั้นฉันแบบเอ กูร้องเรียนชายแล้วกัน เอาละมาร้องเรียนชายแล้วกัน โอเค
This presentation is like a boring television ad.
This is the worst class ever.
Go stupid. Go crazy. Go stupid.
งั้นกูกินขนมในห้องแล้วกัน
Go stupid. Uh.
กูน่าด่านิดหน่อยนะ Sprunki อยากกินอาหารในห้อง โอ้ย Sprunki JR อย่าดื่มในห้องเรียน หยุดร้อง กูห้องเรียนมันก็ร้องเยอะเหมือนกันกูก็แกล้งพวกมึงอะแหละ ที่สมดานนะมึง กูไม่ได้กูไม่ใช่คนปัญญาอ่อนเด้อ ไอเด็กไอเด็กเปนี่แหละมึงว่ากู กูไม่ใช่คนปัญญาอ่อน ใครว่ากูมึงเป็นเก๋เด้อจะบอกให้จะจี้ แต่ที่มึงจะไม่พูดเรื่อง อื่นๆ นะงั้นก็กู โอเคงั้นเราใช่ไหม แต่จริงสมจริงแล้วฉันก็ต้อง แต่ฉันมีเลเวลสิบสองฉันปลดล็อกได้ยังดี ฉันสวมหมวกคริสต์มาสได้ด้วย เฮ้ยแต่วันนี้มันใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะ เอ่อวันคริสต์มาสน่าจะเหลือประมาณสี่สัปดาห์ กูใส่หมวกคริสต์มาสอยู่แล้วดิ งั้นกูเอา งั้นกูเอาแบบใหม่
No. Yes.
งั้นเอา แบบรวม กูมีสามแบบ <laughs> เฮ้ยจะรู้หมวกคิดมัดมาเลยเชีย แม่งเหล็กทำหัวมันแตกเลย <laughs> แบบตลก อือหือมันนอนเดินอะไรติดบัก เสียงอะไร แม่งเหล็กทำหัวมันแตกเลย อืมงั้นนี่กูก็หัวเราะแรงๆอยู่แล้วนี่ เนี่ยมันจะทำไม มึงทำให้ครูโมโหเชีย เอาแล้วมึงนี่มึงมานี่ กูก็เบ้ หยุด หยุดหยุด หยุดชาลอต ฮ่าฉันจะแกล้งครูมา หัว เออโซมา มึงใส่อารมณ์กูเอฟเฟกกูอีกนะสปังเดีย หยุดได้นะโรบอทเลเทอร์ เรื่องโง่ๆอะไรจะไปเกี่ยวขนาดนั้นล่ะ ขนาดครูยังโมโหได้เลยนะ ฉันฉัน พูดทำไมง่าย Because because me มันพิมพ์ชอบ มาพิมพ์แชทได้ไงอะ เฮ้ย งั้นไงเอาอะไรดี เอ้ย เอ้ยทำไมครูร้องดังจังอ่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกดอยู่ เดี๋ยวแต่ตรงนี้มันก็มีนะ ผมแม่ว่าแต่ผมอยากจะขนาดมีมีขี้ ขี้ติดหน้าหัวมึงอ่ะ เอา โง่ โง่แล้วเพื่อน มึงโง่แล้วเชี่ยแต่กูไม่ได้เล่นนี่ มึงกูไม่เห็น เดี๋ยวกูลองดูไม่เชี่ย มา มากูไปเชี่ยมึงทำอะไร มากู การกูส่งเสียงใส่ครูแล้วกัน มา เอาแล้วกู กูจะหัวเราะกูจะ กูทำให้ครูโมโห กูจะทำให้กูโมโห มึงก็คือเป็นครูที่ไร้มารยาทอีก กูลืมการบ้านเฮ้ยมึงไม่มีการบ้านสิ อืม เชี่ยครูมากดใส่หัวกูอีก เอาละ กูไม่ทำการบ้าน กูลืม กูลืมอยู่บ้าน เชี่ยมึงก็ มึงก็ใส่ปัญหาใส่กูอีกเด้อไอ้ครู มึงก็ไอ้ ไม่ใช่ อย่างนั้นกูความกูก็ของกูก็ลองลดลง งั้นกูกรีดร้องดีกว่า กรีดร้องเยอะเลย เอาเลย ทำให้ครูโมโหกว่านี้อีก <coughs> หยุด Sprunki JR หยุด งั้นกูเอาอย่างที่เลวร้ายสุดมา กูเอาแบบนี้ เพื่อนยังเลย เย้